รู้จักขยะไหม
ขยะใน TMT แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ได้แก่ ขยะเสียตังค์และขยะได้ตังค์โดยขยะเสียตังค์คือขยะที่เราต้องเสียเงินเพื่อกำจัดขยะประกอบด้วย ขยะถังสีน้ำเงิน ถังสีน้ำตาล ถังสีแดง และทิชชู่ในห้องน้ำ ส่วนขยะได้ตังค์คือขยะที่เราสามารถขายเป็นรายได้กลับคืนมาที่บริษัทเราได้ ประกอบด้วย ขยะถังสีเขียว ถังสีดำ และถังสีขาว โดยเป้าหมายของเราคือ เราต้องช่วยกันลดปริมาณขยะเสียตังค์และเพิ่มปริมาณขยะได้ตังค์ให้ได้มากที่สุด
แล้วเราจะลดหรือเพิ่มได้อย่างไร แบบนี้ใช่มั้ย
ไม่ใช่นะ เรามาแยกขยะกันเถอะ
เพื่อนๆหลายคนน่าจะทราบกันบ้างอยู่แล้วว่าขยะแต่ละถังสามารถทิ้งอะไรได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามเรามาย้ำเตือนความเข้าใจกันหน่อยดีกว่า
มาแยกขยะกันเถอะ
ถังขยะสีน้ำเงิน ถังนี้เอาไว้ทิ้งขยะทั่วไป เช่น ห่อขนม กระดาษทิชชู่ ถุงร้อนใส่อาหาร และสิ่งที่มักทิ้งผิดคือ ทิ้งขวดแก้ว กล่องนม และถุงพลาสติกที่ไม่ปนเปื้อนลงในถังนี้ ต่อมาถังขยะสีน้ำตาล ถังขยะนี้เอาไว้ทิ้งเศษอาหาร ย้ำว่าเศษอาหารเท่านั้นนะคะ ภาชนะที่ใส่อาหารต้องแยกไปทิ้งถังขยะสีน้ำเงินจ้ะ ส่วนถังสีแดงสำหรับทิ้งพวกขยะปนเปื้อนสารเคมี และปากกาเคมี ห้ามเอาหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วมาทิ้งในถังนี้นะ ต่อมาเป็นถังขยะทิชชู่ห้องน้ำ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทิ้งทิชชู่ในห้องน้ำ ห้ามทิ้งขยะอื่นๆนะ มาที่ขยะขายได้กันบ้าง ขยะถังสีเขียวสำหรับทิ้งกระป๋องเครื่องดื่ม เศษโลหะ ขยะถังสีขาวสำหรับทิ้งกระดาษ กล่องกระดาษ ถุงกระดาษ แต่สำหรับกรวยกระดาษ แก้วกระดาษ เราจะแยกไปทิ้งขยะสีน้ำเงินกันนะคะ เพราะว่ามันปนเปื้อนแล้ว ถังขยะสีดำแบ่งออกเป็น2ถัง คือถังสำหรับทิ้งพลาสติก และอีกถังสำหรับทิ้งขวดแก้ว อย่าทิ้งสลับกันล่ะ และก่อนทิ้งทุกครั้งอย่าลืมเทน้ำออกให้หมดก่อนทิ้งด้วยนะคะ สุดท้ายถังขยะใหม่ล่าสุดที่เราจัดหามาเพื่อทิ้งขยะติดเชื้อได้แก่ หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ห้ามเอาขยะปนเปื้อนสารเคมีมาทิ้งกันนะจ๊ะ
Okay.
ฟังกันมาแล้วจำอะไรกันได้บ้างไหมเอ่ย มาลองทบทวนการแยกขยะกันดีกว่า ข้าวแกงถุงนี้แยกยังไง เฉลย แยกตามนี้ค่ะ ถุงพลาสติกที่ไม่เปื้อนเศษอาหาร ให้ทิ้งลงถังขยะสีดำ ส่วนถุงร้อนใส่อาหารและยางวง ทิ้งลงถังขยะสีน้ำเงิน และเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน ทิ้งลงในถังขยะสีน้ำตาลกันนะคะ ทายถูกกันไหมเอ่ย มาลองทดสอบกันดูอีกข้อนึงค่ะ น้ำกาแฟแก้วนี้ทิ้งยังไงเอ่ย เฉลย อย่างแรกเลย ถ้ายังมีน้ำเหลืออยู่ในแก้ว ให้เทน้ำทิ้งลงในอ่างล้างมือ และส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นหลอด ฝา และแก้วพลาสติก ให้ทิ้งลงในถังพลาสติกสีดำค่ะ เป็นไงคะ การแยกขยะไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ มาเริ่มแยกขยะกันตั้งแต่วันนี้ เพื่อตัวเรา เพื่อบริษัท และเพื่อโลกของเรากันนะคะ